สวัสดีครับติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย พี บี เอส สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาเก้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกณ ลิฟวิ่งฮอลล์ชั้นสามศูนย์การค้าสยามพารากอนเขตปทุมวัน ในการนี้พระราชทานรางวัลของมูลนิธิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แก่บัณฑิตดีเด่นยอดเยี่ยมสาขาแพทยศาสตร์หนึ่งคนทันตแพทยศาสตร์สองคนเภสัชศาสตร์หนึ่งคนพระราชทานเกียรติบัตรแก่บัณฑิตดีเยี่ยมสาขาแพทยศาสตร์สิบหกคนสาขาทันตแพทยศาสตร์แปดคนสาขาเภสัชศาสตร์สิบคน พระราชทานทุนการศึกษาแก่นิสิตและนักศึกษาคณะแพทยศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สถาบันพระบรมราชชนก คณะทันตแพทยศาสตร์จากมหาวิทยาลัยนเรศวร มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธและคณะเภสัชศาสตร์จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นรวมหกคน มูลนิธิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกจัดพิธีมอบทุนและมอบรางวัลอย่างต่อเนื่องทุกปีเพื่อส่งเสริมให้บัณฑิตเป็นบุคลากรที่มีความรู้มีคุณธรรมมีจรรยาบรรณในวิชาชีพมีอัตลักษณ์ตามพระราชปณิธานขอให้ถือประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สองประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง
ข้อเรื่องสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรลิฟวิ่งฮอลล์
จากนั้นพระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้สนับสนุนการจัดงานของ
ชั้นสามใช้จ่ายในการจัดงานเฉลิมพระเกียรติ
มูลนิธิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก
ที่ทรงเรียกขานไว้ว่าโรงพยาบาลราชวิถีองค์การราชวิถีกรมการแพทย์ในลำดับต่อไป
โดยพระราชทานเงินแก่ประธานจัดหาทุน
ข้าพระพุทธ
มูลนิธิเพื่อนำไปใช้ดำเนินงานของมูลนิธิต่อไป ทั้งนี้มูลนิธิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันและการสาธารณสุขไทยระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยแนวคิดคุณภาพชีวิตดีตามวิถีไทยประกอบด้วย สี่ ส่วนคือส่วนที่ หนึ่ง จัดแสดงพระราชประวัติพระราชปณิธานพระราชกรณียกิจที่ทรงมีคุณูปการต่อการแพทย์แผนปัจจุบันและการสาธารณสุขของไทยด้วยทรงพัฒนายกระดับมาตรฐานทางการแพทย์ของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลสู่มาตรฐานสากล นิทรรศการส่วนที่สองให้ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพเรื่องคลอดปลอดภัยการเสริมสร้างศักยภาพของผู้สูงวัยสุขภาพดีตามวิถีชีวิต นิทรรศการส่วนที่สามให้บริการด้านสุขภาพได้แก่ให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่จำนวน เจ็ดร้อย เข็มต่อวัน บริการตรวจวัดสายตาแจกแว่นสายตายาวให้บริการตรวจผิวหนังตรวจวัดความดันโลหิตคัดกรองโรคเบาหวานให้ความรู้แนะนำเรื่องสุขภาพและการนวดแผนไทยการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการตั้งครรภ์และการคลอดบุตร และนิทรรศการส่วนที่สี่การแข่งขันตอบปัญหาทางวิชาการจะแสดงผลงานการอาชีพของนักเรียนโรงเรียนวัดปทุมวนารามในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี องคมนตรีติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลางพร้อมด้วยพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีรองประธานอนุกรรมการและคณะติดตามผลการดำเนินโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยผากอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริให้กรมชลประทานพิจารณาวางโครงการอ่างเก็บน้ำเพื่อจัดหาน้ำให้ราษฎร ประกอบด้วยสองกิจกรรมได้แก่การขุดลอกอ่างเก็บน้ำห้วยผากแล้วเสร็จเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และการก่อสร้างฝายน้ำล้นห้วยสามเขาแห่งที่สอง
คิดเป็นร้อยละ
ตามที่ราษฎรขอพระราชทานโครงการก่อสร้างฝาย
จุดห้าสามนะครับร้อยสิบเจ็ดไร่
เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ร้อยละเก็บน้ำและแหล่งน้ำต้นทุน
ปัจจุบันดำเนินการไปแล้วร้อยละเก้าสิบ
จำนวนทั้งสิ้นความต้องการใช้น้ำนะครับในพื้นที่
เมื่อแล้วเสร็จทั้งสองโครงการจะเป็นแหล่งน้ำต้นทุนแก่ราษฎร สามร้อยสี่สิบสี่
คิดเป็นร้อยละหกสิบเอ็ด
ครัวเรือนหกร้อยเจ็ดสิบสองคน
นะครับ การบริหารจัดการน้ำ
ช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรช่วงหน้าแล้งเก้าร้อยไร่
นะครับในช่วงฤดูนะครับพบว่า
และหน้าฝน สี่พันสองร้อยไร่
มีเพียงพอนะครับน้ำและ
องคมนตรียังได้ให้ข้อเสนอแนะในการจัดตั้งอาสาฝนหลวงเพื่อวางแผนจัดทำฝนหลวงแก้ไขปัญหาฝนทิ้งช่วงการส่งเสริมแก้มลิงในแปลงเกษตรเพื่อกักเก็บน้ำเพิ่มเติมในช่วงหน้าฝนรวมทั้งการต่อยอดการรวมกลุ่มผู้ใช้น้ำเพื่อขยายผลแบ่งปันน้ำในรูปแบบสหกรณ์น้ำและแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรโดยเฉพาะกล้วยหอมเพื่อยกระดับรายได้ ช่วงบ่ายองคมนตรีเดินทางไปวัดถ้ำรงตรวจเยี่ยมพื้นที่เพื่อการอนุรักษ์และต่อยอดพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวพร้อมกับตรวจเยี่ยมวัดถ้ำเขาน้อยเกสโรในบริเวณใกล้เคียงเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้านประวัติศาสตร์โบราณสถานศิลปวัฒนธรรม จากนั้นที่โครงการอ่างเก็บน้ำบ้านหนองไก่เถื่อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริองคมนตรีได้รับฟังรายงานสรุปสถานการณ์น้ำและการบริหารจัดการน้ำรวมถึงการดำเนินงานเพิ่มประสิทธิภาพโดยการขุดลอกอ่างเก็บน้ำแล้วเสร็จเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และการก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบส่งน้ำดำเนินการแล้วร้อยละเก้าสิบ คาดว่าจะแล้วเสร็จในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ส่วนตำบลห้วยลึก
ทั้งนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริให้ก่อสร้างอ่างเก็บน้ำบ้านหนองไก่เถื่อนเพื่อเพิ่มแหล่งกักเก็บน้ำอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรซึ่งสำนักงานกปร.และกรมชลประทานก่อสร้างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด แล้วเสร็จปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ส่งผลให้ปริมาณน้ำที่อยู่ใน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับโครงการสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
พร้อมระบบส่งน้ำบ้านหนองไก่เถื่อนไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งสำนักงานกปร.และกรมชลประทานก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าจำนวนสองเครื่อง
หกร้อยสิบแปดไร่
พร้อมระบบท่อส่งน้ำ
และช่วยเหลือ
เอช ดี พี อี เพื่อสูบน้ำจากอ่างเก็บน้ำบ้านหนองไก่เถื่อนสองมาเติมและขุดลอกเพื่อเพิ่มปริมาณเก็บกักอ่างเก็บน้ำได้อีก หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันสองร้อย ลูกบาศก์เมตร โดยองคมนตรีได้ให้ข้อเสนอแนะเพื่อสืบสานรักษาต่อยอดโครงการให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนอย่างยั่งยืนตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสืบไป องคมนตรีตรวจเยี่ยมอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำเขียวอันเนื่องมาจากพระราชดำริและเป็นประธานมอบความช่วยเหลือพระราชทานโครงการสืบสานพระราชปณิธานที่จังหวัดกระบี่ วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีตรวจเยี่ยมอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำเขียวอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่เป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมทรงรับไปเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ตามที่ราษฎรตำบลคลองท่อมใต้ขอพระราชทานความช่วยเหลือ เนื่องจากประสบความเดือดร้อนขาดแคลนน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรในหน้าแล้ง
แล้วก็พันต้นไม้ครับเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับโครงการ
ตอนบ่ายองคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบความช่วยเหลือพระราชทานในโครงการสืบสานพระราชปณิธานแก่ราษฎรจังหวัดกระบี่ณโรงเรียนคลองท่อมราชรังสรรค์ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คณะองคมนตรีดำเนินโครงการสืบสานพระราชปณิธานเพื่อสืบสานรักษาและต่อยอดพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการช่วยเหลือแก่ราษฎรเพื่อแก้ไขและพัฒนาความเป็นอยู่ โดยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้จัดถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวนห้าร้อยถุงไปมอบแก่ราษฎร มูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์มอบอุปกรณ์สำหรับการศึกษาทางไกลแก่โรงเรียน มูลนิธิโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนโดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมอบชุดหนังสือเผยแพร่ความรู้สำหรับเยาวชนแก่โรงเรียน มูลนิธิพระดาบสออกหน่วยให้บริการประชาชนมีการมอบเก้าอี้รถเข็นสำหรับผู้ป่วย มูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์และสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สนับสนุนทุนการศึกษาพระราชทานต่อเนื่องจนกว่าจะสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีให้แก่นักเรียนในจังหวัดกระบี่จำนวนสามคน นอกจากนี้โรงพยาบาลรามาธิบดีร่วมจัดหน่วยแพทย์และหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่พระราชทานมาให้บริการประชาชน และมูลนิธิกาญจนบารมีจัดหน่วยให้บริการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่เมมโมแกรมในสตรีกลุ่มเสี่ยง สำนักงานอัยการสูงสุดให้ความรู้และบริการปรึกษาด้านกฎหมายสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินออกหน่วยเผยแพร่ความรู้และรับเรื่องร้องเรียนจากประชาชน จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะครับกลับไปติดตามที่คุณเจษฎาและคุณบรรวิสาผมจิรนัยมีชัยสวัสดีครับ